หนูไม่อายเลยที่ต้องเกิดเป็นเด็กวัด เพราะเงินทำบุญจากทุกคนทำให้หนูได้เรียนจบต่างประเทศ
เขามีความใฝ่ฝันอยากเรียนภาษาจีนเราก็เลยคุยว่าถ้าหนูสอบชิงทุนได้ทุกอย่างพ่อออกให้หมด
แม้ครอบครัวอื่นจะมีพ่อแม่พร้อมหน้า แต่ครอบครัวที่หนูโตมาก็อบอุ่นไม่แพ้ใคร หนูโตมากับหลวงพ่อและเพื่อนๆกว่า100ชีวิตในวัด หลวงพ่อบอกตลอดถึงเราจะไม่มีเหมือนใครก็อย่าน้อยใจนำมาเป็นอุปสรรคแม้จะเป็นเด็กวัดแต่หากมีความพยายามก็สามารถเติบโตมาได้ดิบได้ดีเหมือนกัน
อยู่ตั้งตอนไหนนะลูก
ป.1
ป.1 แล้วตอนนี้อะเรียนอะไรลูก
เรียนโลจิส
โรจิสติก
หลวงพ่อจะตั้งใจทำงานสนับสนุนทุกความฝันของพวกเราแทนพ่อแม่เอง เรียกได้ว่าจากเงินวัด 40 บาทที่ได้ไปโรงเรียน มาวันนี้เธอก็สอบชิงทุนติด1 ใน 3 ได้เรียนจบมหาวิทยาลัยดังที่ประเทศจีนแล้ว ถือเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นจากวัดใหม่40,000 จังหวัดราชบุรีที่หลวงพ่อได้แจกจ่ายเงินค่าขนมรายวันให้กับเยาวชนวัดกว่า100ชีวิตที่กำลังจะเดินทางไปเรียนหนังสือ โดยในคลิปก็ได้มีการเขียนข้อความบรรยายไว้ว่า52 คนคนละ 40 บาท ปวส 5 คนคนละ 100 บาท รวมจ่ายวันละ 2,580 บาท
ใช้ให้ประหยัดประหยัดให้คุ้มค่าเงินญาติโยมของบริจาคมานะใช้ให้เกิดประโยชน์อย่าไปซื้ออะไรที่ไม่เกิดประโยชน์
เท่านั้นไม่พอช่วงก่อนเปิดเทอมหลวงพ่อก็ได้พาน้องๆไปซื้อชุดนักเรียนภายในห้างสรรพสินค้า เห็นแล้วก็ทำเอาชาวเน็ตพากันชื่นชมวัดดีๆและเจ้าอาวาสดีๆแบบนี้ที่ไม่เอาเงินของญาติโยมไปใช้เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวแต่เอามาสนับสนุนการศึกษาให้คนที่ด้อยโอกาสต่อยอดอนาคตดีๆให้น้องๆเหล่านี้
วันนี้เรามาซื้อชุดนักเรียนนะครับให้กับเด็กๆที่วัดพร้อมด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคของใช้ขนม
และยังบริหารจัดการภายในวัดทั้งค่าน้ำค่าไฟและบำรุงวัดได้อีกด้วย ซึ่งคลิปของหลวงพ่อก็กลายเป็นกระแสไปทั่วประเทศและไม่ได้มีเพียงแค่นั้น ยังมีโมเมนต์อื่นๆอีกมากมาย ทั้งคลิปที่ท่านป้อนข้าวให้หนูน้อย หรือจะเป็นภาพตอนตักข้าวใส่ถาดให้นักเรียนได้ไปรับประทานเป็นมื้อเช้าก่อนไปโรงเรียน
ทำไงก่อนขอบคุณครับกินให้เยอะๆลูก
นอกจากนี้เวลาน้องๆเจ็บไข้ได้ป่วยท่านก็ไม่ทอดทิ้ง รักษาจ่ายเงินเองทุกราย เพราะน้องๆเหล่านี้ไม่ได้สิทธิการรักษาจากภาครัฐ แต่ได้รับความเมตตาจากท่านจนได้โอกาสในสังคม หลายคนได้เรียนจบระดับสูง ตั้งแต่ปวช ปวส และปริญญาตรีส่วนบางคนก็ไปเรียนต่อผู้ช่วยพยาบาล คว้าทุนไปเรียนต่างประเทศก็มีทำให้ชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนไปจากเดิม มีหน้าที่การงานสูงๆทำและเปลี่ยนจากผู้ที่เคยได้รับ มาหยิบยื่นโอกาสให้ผู้อื่นต่อไป ซึ่งสิ่งที่ทำอยู่นี้พระครูโสพลจันทรังสีก็ได้เผยว่าทำมาตลอดระยะเวลา 16 ปี ที่ได้มาดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสที่วัดใหม่40,000นี้ มาอยู่ตั้งแต่เป็นวัดเล็กๆในชุมชนมีอาคารภายในวัดไม่กี่หลัง
16 ปีที่ทำมาเราพยายามสร้างคนให้เป็นคนดีเพื่อจะได้มีคนดีออกไปสู่สังคม
จุดเริ่มต้นที่รับอนุเคราะห์เยาวชนในวัดก็มาจากความรักและเมตตาต่อน้องๆที่มีฐานะยากไร้ ก่อนที่จะเป็นเจ้าอาวาสก็มีเด็กวัดอยู่ประมาณ 5-6 คน ก็ใช้ข้าวก้นบาทและปัจจัยที่ได้รับมาส่งเสียเล่าเรียนจนจบออกไปหางานทำได้ จนกระทั่งมาเป็นเจ้าอาวาสก็มีเพิ่มมากขึ้น ผู้ปกครองที่ได้ทราบข่าวและมีฐานะยากจน ก็ได้นำบุตรหลานมาฝากไว้ให้กับหลวงพ่อเป็นผู้ดูแล เพราะอยากให้ลูกๆมีอนาคตที่ดี ปัจจุบันมีน้องๆวัดในความดูแล 120 คน มีตั้งแต่ 4 ขวบเป็นต้นไปจนสูงสุด 25 ปีนั่นเองค่ะ